สวัสดีสาวก PUBG ทุกคนครับผมมีอะไรมาบอกทุกคนครับตอนนี้เกม PUBG Mobile ครับได้ทำการอัปเดตบอทใหม่เข้ามาครับทุกคนเป็นบอทที่เก่งขึ้นแบบ 100% เลยเรียกว่าเก่งเหมือนคนเลยนะครับสามารถกระโดดได้ปาระเบิดได้เอี้ยวคอยิงได้ด้วยนะครับเดี๋ยวผมยกตัวอย่างอย่างที่ผมไปเจอมาใน stream สดแล้วกันนะครับว่ามันเป็นยังไงนะเดี๋ยวทุกคนดูฉากที่ผมเจอบอทตัวนั้นกันครับ
นี่ไงนี่ไงใช่ปะ
เฮ้ยบอทเอี้ยวคอ
นี่แหละเนี่ย
เชี่ยบอทย่อได้ด้วยเฮ้ย
พี่เห็นยัง
เฮ้ยเดี๋ยวว่ามันโดดไงวะโดดไงวะไหนฮะโดดไงฮะ
เออตัวนี้ รอพี่รอดูพี่รอดู
เฮ้ยบอทปาระเบิด อุ้ย จริงปะเนี่ย เฮ้ยบอทปาระเบิดของจริง ของจริงจัด
เชื่อยัง พี่รอดูอีกเดี๋ยวมันหมอบด้วยพี่ลองยิงมัน
เฮ้ยแต่อย่าทำไมเฮ้ยเฮ้ยบอทกระโดดเฮ้ยเฮ้ย
เนี่ย
ของจริง เชี่ย
เชื่อยัง
แต่ว่านะครับไม่ใช่ว่าบอททุกตัวจะเก่งแบบนี้นะครับผมบางตัวก็จะเก่งบางตัวก็ไม่เก่งมีการคละกันไปนั่นเองนะครับผมแต่ส่วนมากเท่าที่สังเกตนะบอทจะเก่งก็ต่อเมื่อ rank เราน้อยนั่นเองนะครับหรือว่าใน map เนี่ยไม่ค่อยมีคนจะทำให้บอทนั้นเก่งขึ้นกว่าเดิมนั่นเองนะครับ
เนี่ยเห็นปะ
เฮ้ยมันย่อยิงดินม
เนี่ย ข้างบ้านเนี่ยดูดิดูดิดูดิ
มัน เฮ้ย
ดูดิดูดิดูดิ พี่ดู
เฮ้ยดูดิ อย่างเซียนน่ะ นอกจากที่บอทนะครับจะมี step เป็นของตัวเองแล้วนะครับบอทนะมีการอัปเกรดเข้ามาครับมีตี้เป็นของตัวเองด้วยครับทุกคนบอทมันรวมตี้กันได้มีทีมเดินเป็นทีมอย่างกับคนเลยครับเดี๋ยวดูตัวอย่างกัน
โอ๊ยนั่นไง แล้ว พี่เห็นพ่อยิงปะ
บอทมาเป็นทีมเฉยอะไรวะน่ะ
เอ้ยอีกแล้ว พี่มาเราพี่
เฮ้ยมันโหดมากเลยน้องมันโหดจริง เฮ้ยมันโหดจริง
อะไรวะเนี่ย
บอกมันโหดจริงสำหรับบางคนนะครับเผื่อจะไม่เชื่อนะครับว่านี่คือการเก็บ rank จริงๆนะครับซึ่งผมอยู่ในโหมด rank duo นะครับ rank Diamond V เลยนะครับผมเดี๋ยวไปดูตอนท้ายเกมกันนะครับว่ามันเก็บ rank จริงๆนะไม่ใช่โหมดบอทนะครับอันนี้ <laughs> นอนยิงยังไม่โดนเลย
โดนแล้วปะโถ
มันเป็นเก็บ rank จริงปะวะ เนี่ยพี่ rank โอ้โหบวก63 Diamond V บวก 13นั่นแหละครับผมท่านผู้ชมครับนี่คือเรื่องจริงนะเราเล่นเก็บ
น้องบวก50
rank Diamond V เลยนะครับเจอแต่บอทในเกมนี้ถ้าเกิดใครดู stream สดผมมาจะรู้ว่าเจอแต่บอทล้วนๆเลยนะครับผมอันนี้ก็มาอัปเดตให้ฟังนะครับว่ามีประมาณนี้นะครับใครเจอบอทที่มากกว่านี้หรือเก่งกว่านี้โดนบอทฆ่าอะไรยังไงใน patch นี้คอมเมนต์ไว้ที่ใต้คลิปนี้นะครับเดี๋ยวผมจะอ่านทุกคอมเมนต์เลยนะครับผมแต่เพื่อไม่ให้คลิปมันสั้นเกินไปนะครับเดี๋ยวเราไปดูคลิปที่ผมยิงกันเพลินๆฆ่ากันมันๆดีกว่านะครับผมเป็นการตัดมาจาก stream สดนะครับผม ไปรับชมกันได้เลยครับสำหรับใครนะครับที่อยากจะเติม UC เกม PUBG Mobile นะครับแล้วยังไม่มีแหล่งที่จะไปเติมนะครับแนะนำเพจบริการเติม UC ราคาถูก by Wizzard Gaming นะครับเพจนี้นะครับมีโปรโมชั่นมีเติมทุกราคาทุกขนาดพร้อมกับมีของแถมต่างๆมากมายเลยนะครับถ้าเกิดสนใจฝากไปกดติดตามเพจนี้นะครับผมลิงก์อยู่ที่ใต้คลิปนี้เลยนะครับ ออกบอท ไปไหนวะเอียงตัวดิบอทเอียงตัวดิอยากเห็นวะ เหรอ ไม่มันไม่เก่งทุกคนดูดิ เนี่ยมันก็ยังน้องอยู่อ่ะมันไม่ได้แบบว่ากระโดดยิง
มันเก่ง
ไม
มันเก่งพี่
่
พี่แค่เติมไม่เก่ง
ยังไม่เจอตัวเก่งไง
อ๋อมันมีปนๆกันใช่ไหม
เออ
แต่นี่คือที่พี่
ใช่ก็เหมือนพวกเราในตี้แหละ
<laughs>
เก่งมากเก่งน้อย
เฮ้ย
เฮ้ยปันชุบ
อุ้ยนั่นไง เฮ้ยเพื่อนมันอยู่นี่
前方に敵がいるよ。
เห็นละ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 
ไปเลยพี่ หลังต้นไม้
กูติด น็อกน็อกน็อก
สวย
ซ้ำ
บ้านมีปะ
ไม่รู้ผมไม่รู้ไม่รู้
บ้านไม่เห็นอ่ะ
ไม่มีเน็ตด้วย
แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง สามตัวขึ้นไป
เฮ้ยเสียงรถ
โอเค
น็อกหนึ่ง
เหมือนจอดโกดัง
น็ อกสองนะมีน็อกสองนะมึงเตรียมชาร์จเลยน็อกแน่ๆ
มันในนี้วะพี่
ไม่น็อกว่ะเอาน็อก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 
สวย
เหลือตัวหนึ่งเหลือตัวหนึ่งแต่ว่าอีกตัวหนึ่งตื่นละ ข้างล่างข้างล่าง
รถมา
ต้นไม้
พี่มา
โคตรทีมเวิร์ก
แหลกมาก เกิดแล้วก็ตายเฮ้ยในบ้านในบ้านโบด
ขวา ขวารถขวารถ
คูเป้
อ่ะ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 กูคน
เนี่ยคูเป้ด้านหน้าเนี่ยเจอแล้วเนี่ย ไปนู่นเลย
นี่ไง จอด
ไปบนนี้บนนี้มี
เร็ว
เฮ้ย
น็อก
โดนไป2 เม็ด
น็อก
คูเป้ยังอยู่
อุ้ยอุ้ยอุ้ยตาม
คูเป้จะออกคูเป้ออกคูเป้ออก
ขับรถขับรถ ออกไปด้านหลังเลย
ระวังตาม
มาโดนไปแล้ว
หน่วง
เอ้ยมันชุบแล้วน่ะ
เฮ้ยจอดบ้าน
ไหนไงบ้านชุดนี้
นี่ไง
บ้านชุบ
ขยับรถปะขยับรถขยับรถขยับรถ
หนึ่งนัดหนึ่งนัด
เพื่อนมันต้องวางแล้วดิ
คนเดียวเน้น
เพื่อนมันน่าจะอยู่ในนี่ปะ ยังอยู่ เดินมาละ
นะครับ
เอ้า บอทหรือคนอะ
ไป
อันนี้คนนะตรงน้องอ่ะ
คนใช่ปะ
คนนี้แหละคนนี้ที่เพิ่งตื่น
ตัวเกิด
เนี่ยตัวเดิมตัวเดิมตัวเดิม
คนนี้ที่เพิ่งตื่น
สองตัวสามตัวสี่ตัว
จะไปบ้านชุบไปบ้านชุบไปบ้านชุบ
ได้เหรอ อย่างนี้ได้เหรอ
อยู่ไหนอะดาฟ้าหรือว่าชั้นสอง
ไปเดี๋ยว
ตัดปานน้อง
น่าจะชั้นสองปะ
น่าจะชั้นสองชั้นสองแล้วพี่น่าจะเป็นชั้นสอง
ชั้นสองเออตรงบันไดชั้นสอง บันไดขึ้นชั้นสาม
ไม่เห็นว่ะ ตรงบันไดเลยอะ
โอเคล็อก
เฮ้ยมันโดนไฟมันโดนไฟมันโดนไฟ
เอ้ยตรงบันไดอยู่บันไดอยู่บันได
น็อกหนึ่งน็อกหนึ่งน็อกหนึ่ง
เออ
เจ็บมาก
น็อกสองน็อกสองน็อกสอง
เฮ้ยข้างล่าง พี่
ตายหมด
ไป
รถมีคันหนึ่ง
รถมาพี่ฝน
I'm recalling a teammate.
ออกไปแล้ว
Thanks.
ล่วง
อุ้ยเอาเรื่องเกิน
เดี๋ยวเล่นนี่ให้นี่ใครอ่ะ
ไม่รู้อะระวังด้วยเอาถี
ทีไม่ที
เอออ๋อเลย
โอ้โหโดนลากเลย
เอามันไม่อยู่จอเหรอทีอะ เฮ้ยขึ้นรถดีกว่าปะมุฟออกจากตรงนี้ดีกว่า เฮ้ย
พี่ พี่
เอ้ยอย่าพึ่งนะแป๊บนึงนะรีก่อนหลบไว้ก่อน
หลบอยู่
เชื่อถ้าขับรถไปรถระเบิดแน่เลยว่ะภู Oh my god ไปช่วยน้องก่อน
ไป รถตีคอย
ไปนมขึ้นรถ ไม่ได้นมลง
โอ้โหมันยิงทะลุมาเลย จากบ้านพี่บ้านนี้บ้านนี้
เข้ามา
ไปสุดใช่ปะ
พันยาเล็กก่อนนะ ไม่เชื่อเกือบตาย
ไม่ได้พี่ มาแล้วมาแล้ว วิ่ง ไหน
โอ้โหช่วยไม่ได้แล้ว
เหลือหลังต้นไม้ตัวเดียว กอดแรก ระเบิดมา สวยพี่
หมดเหรอ
เออ คุย
เจอตัวไหนอะพี่
อยู่หลังบ้านไอ้หลังโล่หลังโล่ มอตตี้
ฆ่าได้ไหม
ได้
หมดแล้ว
เฮ้ยขวามี
กี่ตัวพี่
มีโลเกียน
มีสอง ซ้ายมีรถนะเตรียมแล้วนะ ซ้ายอะ
เทล่าขับ จอดใต้เนิน ไม่ดีแล้วภูหลังเข้ามา น้อง ตรงนี้หมดเหลือซ้ายสองตัวภู ซ้ายเดิน ซ้ายน็อกเหลือตัวเดียวหน้าพี่ สวย เย้ สำหรับใครนะครับที่ดูคลิปแล้วยังรู้สึกไม่อิ่มหนำสำราญใจเหมือนมันสั้นเกินไปนะครับสามารถไปติดตามผมได้นะครับที่ live stream สดนะครับในนั้นเรา stream กันยาวถึง 5-6 ชั่วโมงต่อวันเลยนะครับอยู่ที่ Facebook Fanpage LFF Life for Fun นะครับผมถ้าเกิดอยากจะดูฝากไปกดติดตามให้กับผมด้วยแล้วกันนะครับผมขอบคุณมากครับ